สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพัดลมที่ผมทำนะครับ ก็จะมารีวิวกันสักหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ โครงพัดลมเก่านะครับ16 นิ้ว นะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้ก็เป็นเศษเหล็กนะครับที่เก็บมาจากการ ที่ว่าใช้งานเหลือมานะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถที่จะชาร์จแบต มือถือได้นะครับท่านผู้ชม จะมีตัววัดโวลต์นะครับ แล้วก็เป็นช่อง USB 1 ช่องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นโมดูลปรับความเร็วรอบมอเตอร์นะครับ ก็คือเพิ่มความเร็วมอเตอร์จากตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมต้องการความแรงของพัดลมเท่าไหร่ก็หมุนปรับได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ พัดลมนะครับควบคุมการเปิดปิดของตัวพัดลมและก็ตัวชาร์จนะครับท่านผู้ชม ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นช่องชาร์จนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม จะเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สามารถเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย ตัวนี้นะครับใช้เวลาในการชาร์จนะครับอยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง นะครับแบตเตอรี่อยู่ในนี้ อยู่ในกล่องพักสายไฟขนาด 2x4 แบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับเปิดได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของมอเตอร์นะครับจะเป็นมอเตอร์ 775 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่หุ้มอยู่นะครับเป็นท่อ PVC ขนาด 2 นิ้ว ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเหล็กรูทั่วไปนะครับ นี่ครับ เชื่อมติดกับ ตัวมอเตอร์ตรงนี้นะครับโครงมอเตอร์ตัวนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็ยึดโครงพัดลมมาไว้นะครับเพื่อ ป้องกันการสั่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับมอเตอร์ 775 นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมกับแกนพัดลมนะครับ นี่ครับ การใช้งานนะครับก็เปิดสวิตช์นะครับ ด้านหน้าจะโชว์โวลต์ นะครับแล้วก็ปรับทำการเปิดพัดลมได้เลย ตอนนี้นะครับก็คือ แบตมันอ่อนนะครับ ผมยังไม่ได้ชาร์จนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับผมจะทำเป็นแบบ 3 in 1 เลยนะครับท่านผู้ชม ข้อที่1นะครับก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้นะครับ ข้อที่2นะครับก็คือ เป็นพัดลมนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือ สามารถชาร์จกับ แผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำสายไว้นะครับนี่ครับท่านผู้ชม สายนะครับก็เป็นขนาดเดียวกันนะครับ กับช่องชาร์จนะครับ นี่ครับ ทำเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นสายอะแดปเตอร์เก่านะครับ ผมเอามาตัดต่อเข้ากับสายพัดลมนะครับนี่ครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็นำตัวนี้นะครับ มาเสียบได้เลยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชม เสียบเข้าไปเลยด้านหลังนะครับ แล้วก็นำสายตัวนี้นะครับ ไปเสียบกับ ที่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น control charger นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 13 โวลต์นะครับกำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะเป็นชุดพัดลมนะครับ แล้วก็หลอดไฟนะครับ นี่ครับ ส่วนแจ็คตัวนี้นะครับก็เสียบกับตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ลงมานะครับ ผ่านการแปลงผ่าน control charger นะครับทำการเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม มีแดดนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าแดดอ่อนๆนะครับพัดลมก็จะช้าตามความแรงของแสงแดดด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ได้แล้วนะครับ เป็นสายมาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ จากชุด control charger ด้านบนนะครับ แผงจะอยู่บนหลังคานะครับ สายก็ต่อมาประมาณนี้เลย ความยาวตามต้องการนะครับ รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับเผื่อใครจะทำตามนะครับท่านผู้ชม ส่วนลมนะครับก็เย็นดีนะครับท่านผู้ชม ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับเผื่อใครจะไปทำตามนะครับ อันนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ใช้ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้งานได้ทั้งวันนะครับ ต่อให้ไม่มีแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ